กะเพรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมนูของน้องมนก็คือเป็น ผัด กะเพรามักกะโรนีนะคะ โบโลน่าข้าวเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่แครอทกับถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ผัดจน ถั่วฝักผ่านความร้อนอีกนะคะ เนื้อไก่ยังไม่สุกนะคะ ก็ต้องผัดจนเนื้อไก่สุกเลยนะคะโอ้แค่นี้ก็หอมแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่มาก เดี๋ยวเนื้อมักกะโรนีก็คือจะเละนะคะ อันนี้คือไปผัดคลุกเคล้าให้เข้า ให้มีรสชาติของเครื่องปรุงที่เราได้ปรุงลงไปแล้วนะคะ เข้ากับน่ากินไหมคะ นี่ยัง ไม่ครบทุกอย่างนะคะ นี่แค่ใส่เนื้อไก่กับเนื้อโบโลน่าลงไปนะคะ เมื่อผัดเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ สุกได้อาหารกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมพริกนะคะ ที่ได้ทำละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบโลน่ากับเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมัน แล้วก็เจียวกระเทียมพริกให้หอมเลย ใส่น้ำมันหอยนะคะน้องมันก็คือจะกะปริมาณนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ที่คิดว่าพอเหมาะพอควรนะคะ ก็ใช้แค่2นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเนื้อไก่นะคะ แล้วก็จะมาเป็น แครอท กับถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเอกผ่านความร้อนอีกนะคะ เนื้อไก่ยังไม่สุกนะคะ ก็ต้องผัดจนเนื้อไก่สุกเลยนะคะโอ้แค่นี้ก็หอมแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ไปมักกะโรนีนี้คือเราไปทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราไม่ต้องไปผัดกะเพรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมนูของน้องมนก็คือเป็น ผัด กะเพรามักกะโรนีนะคะ โบโลน่าอาหารกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมพริกนะคะ ที่ได้ทำละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบโลน่ากับข้าวเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่แครอทกับถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ผัดจน ถั่วฝักผ่านความร้อนอีกนะคะ เนื้อไก่ยังไม่สุกนะคะ ก็ต้องผัดจนเนื้อไก่สุกเลยนะคะโอ้แค่นี้ก็หอมแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่มาก เดี๋ยวเนื้อมักกะโรนีก็คือจะเละนะคะ อันนี้คือไปผัดคลุกเคล้าให้เข้า ให้มีรสชาติของเครื่องปรุงที่เราได้ปรุงลงไปแล้วนะคะ เข้ากับมาก เดี๋ยวเนื้อมักกะโรนีก็คือจะเละนะคะ อันนี้คือไปผัดคลุกเคล้าให้เข้า ให้มีรสชาติของเครื่องปรุงที่เราได้ปรุงลงไปแล้วนะคะ เข้ากับเป็นเมนู ผัดกะเพราดีกว่านะคะ เสร็จแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยกะเพรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมนูของน้องมนก็คือเป็น ผัด กะเพรามักกะโรนีนะคะ โบโลน่า นี่เป็นมักกะโรนีที่ทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปผัดกะเพรากัน
นี่เลยเป็นมักกะโรนีที่ทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ
เมื่อเราเตรียมส่วนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปผัดกะเพรากัน
อาหารกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมพริกนะคะ ที่ได้ทำละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบโลน่ากับ
พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลืองดีแล้ว เราก็ใส่ เนื้อโบโลน่ากับเนื้อไก่ลงไปเลยนะคะ เนื้อโบโลน่าเขาสุกแล้ว เราก็ยังต้องมามักกะโรนีแล้วก็ ให้เข้ากับ เนื้อไก่เนื้อโบโลน่านะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมส่วนสำคัญลงไปเลยค่ะ คือใบที่แล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันค่ะนะคะ สิ่งที่ต้องปรุงรสนะคะ ก็จะใช้แค่2อย่างเองนะคะ เป็นน้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะน้องมันก็คือจะกะปริมาณนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ที่คิดว่าพอเหมาะพอควรนะคะ ก็ใช้แค่2อาหารกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมพริกนะคะ ที่ได้ทำละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบโลน่ากับนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเนื้อไก่นะคะเนี่ยค่ะ หอมๆกลิ่นกะเพราเลยนะคะ คือกะเพราที่บ้านนะก็เยอะนะคะ ก็เราก็คิดว่าใบกะเพรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมนูของน้องมนก็คือเป็น ผัด กะเพรามักกะโรนีนะคะ โบโลน่ากะเพรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมนูของน้องมนก็คือเป็น ผัด กะเพรามักกะโรนีนะคะ โบโลน่า
นี่เลยเป็นมักกะโรนีที่ทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ
เมื่อเราเตรียมส่วนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปผัดกะเพรากันใส่น้ำมันหอยนะคะน้องมันก็คือจะกะปริมาณนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ที่คิดว่าพอเหมาะพอควรนะคะ ก็ใช้แค่2เป็นเมนู ผัดกะเพราดีกว่านะคะ เสร็จแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยมักกะโรนีแล้วก็ ให้เข้ากับ เนื้อไก่เนื้อโบโลน่านะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมส่วนสำคัญลงไปเลยค่ะ คือใบที่แล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันค่ะนะคะ สิ่งที่ต้องปรุงรสนะคะ ก็จะใช้แค่2อย่างเองนะคะ เป็นน้ำมันหอยค่ะ
เนื้อไก่นะคะ แล้วก็จะมาเป็น แครอท กับถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเอก
เนื้อไก่นะคะเนี่ยค่ะ หอมๆกลิ่นกะเพราเลยนะคะ คือกะเพราที่บ้านนะก็เยอะนะคะ ก็เราก็คิดว่า
ผ่านความร้อนอีกนะคะเนื้อไก่ยังไม่สุกนะคะก็ต้องผัดจนเนื้อไก่สุกเลยนะคะโอ้แค่นี้ก็หอมแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ใส่น้ำมันหอยนะคะน้องมันก็คือจะกะปริมาณนะคะตามความเหมาะสมนะคะที่คิดว่าพอเหมาะพอควรนะคะก็ใช้แค่2นะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาน่ากินไหมคะนี่ยัง ไม่ครบทุกอย่างนะคะนี่แค่ใส่เนื้อไก่กับเนื้อโบโลน่าลงไปนะคะเมื่อผัดเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะสุกได้เนื้อไก่นะคะ แล้วก็จะมาเป็น แครอท กับถั่วฝักยาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะแล้วก็จะเป็นตัวเอกยาวกับแครอทนั้นนะคะสุก นะคะ สุกแต่ว่าไม่ใช่สุกจนเละนะคะ แล้วก็ใส่มักกะโรนีลงเพื่อนๆคะวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องมนจะไปทำอาหารนะคะเมนู มื้อกลางวันนะคะเดี๋ยวตามไปดู ส่วนประกอบในการปรุงมักกะโรนีแล้วก็ ให้เข้ากับ เนื้อไก่เนื้อโบโลน่านะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมส่วนสำคัญลงไปเลยค่ะคือใบมักกะโรนีนี้คือเราไปทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะคือเราไม่ต้องไปผัดน่ากินไหมคะนี่ยัง ไม่ครบทุกอย่างนะคะนี่แค่ใส่เนื้อไก่กับเนื้อโบโลน่าลงไปนะคะเมื่อผัดเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะสุกได้นะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาพอเสร็จเรียบร้อยนะคะเหลืองดีแล้วเราก็ใส่ เนื้อโบโลน่ากับเนื้อไก่ลงไปเลยนะคะเนื้อโบโลน่าเขาสุกแล้วเราก็ยังต้องมานะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมากะเพรานั่นเองนะคะวันนี้นะคะเมนูของน้องมนก็คือเป็น ผัด กะเพรามักกะโรนีนะคะ โบโลน่ามากเดี๋ยวเนื้อมักกะโรนีก็คือจะเละนะคะอันนี้คือไปผัดคลุกเคล้าให้เข้าให้มีรสชาติของเครื่องปรุงที่เราได้ปรุงลงไปแล้วนะคะเข้ากับยาวกับแครอทนั้นนะคะสุก นะคะ สุกแต่ว่าไม่ใช่สุกจนเละนะคะ แล้วก็ใส่มักกะโรนีลงใส่น้ำมันหอยนะคะน้องมันก็คือจะกะปริมาณนะคะตามความเหมาะสมนะคะที่คิดว่าพอเหมาะพอควรนะคะก็ใช้แค่2ไปมักกะโรนีนี้คือเราไปทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะคือเราไม่ต้องไปผัดน่ากินไหมคะนี่ยัง ไม่ครบทุกอย่างนะคะนี่แค่ใส่เนื้อไก่กับเนื้อโบโลน่าลงไปนะคะเมื่อผัดเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันค่ะนะคะ สิ่งที่ต้องปรุงรสนะคะก็จะใช้แค่2อย่างเองนะคะเป็นน้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องมนจะไปทำอาหารนะคะเมนู มื้อกลางวันนะคะเดี๋ยวตามไปดู ส่วนประกอบในการปรุง นี่เป็นมักกะโรนีที่ทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะนิ่มแล้วค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปผัดกะเพรากันเนื้อไก่นะคะ เราก็จะมาเป็น แครอท กับถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเอกเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็เจียวกระเทียมพริกให้หอมเลย น่ากินไหมคะ นี่ยัง ไม่ครบทุกอย่างนะคะ นี่แค่ใส่เนื้อไก่กับเนื้อโบโลน่าลงไปนะคะ เมื่อผัดเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ สุกได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะกะเพรามักกะโรนีค่ะ อาหารกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมพริกนะคะ ที่ได้ทำละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบโลน่ากับไปมักกะโรนีนี้คือเราไปทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราไม่ต้องไปผัดผ่านความร้อนอีกนะคะ เนื้อไก่ยังไม่สุกนะคะ ก็ต้องผัดจนเนื้อไก่สุกเลยนะคะโอ้แค่นี้ก็หอมแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่ที่แล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันค่ะนะคะ สิ่งที่ต้องปรุงรสนะคะ ก็จะใช้แค่2อย่างเองนะคะ เป็นน้ำมันหอยค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ยัง ไม่